สวัสดีทุกคนนะครับ พอดีผมเพิ่งดู Squid Game ซีซั่นสามจบเมื่อนาทีที่แล้วเลยก็เลยอยากจะมาคุยกันหน่อย คือผมผมพูดว่าผมเพิ่งดูเพิ่งดูมาเมื่อกี้ใช่ไหม แต่คลิปเนี้ยอาจจะปล่อยช้าหน่อย เพราะว่าเอ่อ channel ผมเพิ่งคืนชีพอะนะ ก็เลยอยากจะทิ้งเวลานิดนึง แต่ผมเพิ่งดูเมื่อกี้จริงๆ มันก็เลยยังเก็บความรู้สึกเอาไว้หมดเลยสำหรับใครที่ดูซีซั่นแรกไปเออขอเกริ่นก่อนว่า ถ้ามี spoil ผมก็จะพูดว่า spoil แล้วนะสาม สอง หนึ่งอ่าอะไรอย่างนั้นแล้วถ้าพูดถึงตัวละครแต่ไม่อยาก spoil ผมก็จะพูดประมาณว่าตัวละคร A เอ่อกระทำชำเรากับตัวละคร B อะไรประมาณนั้นละกันอ่ามาเริ่มผมเพิ่งดูซีซั่นสามจบเมื่อกี้เลย ก็เลยอยากจะมาพูดเอ่อความรู้สึกหน่อยอ่าใครดูซีซั่นแรกจบก็จะรู้แล้วก็มาดูต่อซีซั่นสองก็จะรู้สึกว่าอืมมันมันไม่จำเป็นนะนะ <laughs> ใครอ่า spoil นิดนึงแล้วกันสาม สอง หนึ่งคือพระเอกอ่ะเขากลับไปเล่นเกมต่อหลังจากชนะมาในซีซั่นแรกใช่ไหมคนปกติสมองดีที่ไหนเขาจะกลับไปเล่นเกมเพื่อความตายอีกรอบหนึ่งเมื่อได้ตังค์มาเยอะแล้ว คุณหวังจะกลับไปหยุดเกม ซึ่งมันเป็นความคิดที่แบบ เอ่อใช้อะไรคิด <laughs> แต่ก็วัตถุประสงค์ที่แท้จริงทุกคนก็น่าจะรู้กันว่ามันขายดีอะนะ อะไรที่มันขายดีก็ขายต่อไปแล้วเรื่องนี้เขาเขียนซีนสนุกซะด้วยสิ แต่พอคิดคิดดูในบางซีนจะรู้สึกว่าแบบ เอ่อทำไปทำไมทำไปเพื่ออะไร พระเอกก็เป็นคนโง่แต่ใจดีอะนะ ก็อาจจะสมเหตุสมผลในทางของเรื่อง แต่ผมก็คิดว่าชีวิตจริงไม่มีใครโง่ขนาดนั้นหรอก ที่จะได้ตังค์ขนาดนั้นแล้วแล้วกลับไปเพื่อทำลายองค์กรแต่แบบเขาจ่ายตังค์ให้คุณได้สี่ห้าหกล้านล้านอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เอ่อเขาจ่ายตังค์ให้คุณได้ขนาดนั้น คุณจะไปถล่มเขายังไง แล้วแผนพระเอกก็อืมก็ก็อย่างที่บอกนะพระเอกเขาเป็นคนโง่ก็ อะไรไม่ได้นะ ก็ใช้ข้อเป็นข้ออ้างในการดำเนินเรื่องได้ กลับไปเล่นเกม เกมก็สนุกดี อ่า spoil นิดนึงแล้วกันสาม สอง หนึ่งมันก็จะมีเกมแบบเข้าห้องก่อนคนอื่น แบ่งฝั่งคนฝั่งหนึ่งฆ่า อีกฝั่งหนึ่งหนี เอ่อกระโดดเชือก เป็นเกมแบบเด็กๆอะนะ ตามธีมของ Squid Game แต่พอมาเขียนเป็นซีน ดูในเรื่องจริงมันก็สนุกดีแบบไล่ฆ่ากัน ฉากแอคชั่นก็สนุก แล้วก็ตอนจบซีซั่นสองคิดว่าที่เขาต้องเอ่ออันนี้พูดถึงตอนจบซีซั่นสองหน่อยก็คือ spoil สาม สอง หนึ่งเขาเอ่อแย่งอาวุธมาจากพวกหน้ากากได้แล้วก็ขึ้นไปต่อต้านยิงกันเป็น Modern Warfare Call of Duty อะนะ คือหลังจากจบซีซั่นสองไปไอ้ Squid Game ก็มี collab กับ Call of Duty ก็คิดว่าที่บทมันไปทางนั้น เพราะว่าแม่งจะปล่อยมาในช่วงเดียวกันพอดี แต่ในทางสถานการณ์เนี่ย คุณเอ่อมันก็เป็นไปตามเรื่องก็คือ สาม สอง หนึ่ง spoil อ่ามันคุณยังไงคุณก็ชนะไม่ได้อยู่แล้ว เอาเอาไปสู้กับอาวุธแบบนั้นไปสู้กับกองทัพติดอาวุธขนาดย่อมใน Squid Game อ่ะมัน <laughs> เอาเอาอะไรคิดก็อย่างที่บอกพระเอกเขาโง่นะ ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่คาดกันก็คือไม่ชนะ แล้วก็มีการโทษกันว่ามีคนหนึ่งอ่ะเขาไม่เอากระสุนไป ก็เลยกลายเป็นว่าซีซั่นสามก็แค้นกัน พระเอกก็คิดว่าคนนี้ผิดอีกคนนึงก็คิดว่าเออพระเอกไม่โง่ ซึ่งพระเอกมันก็โง่จริง แต่ ก็เข้าใจได้ว่าแต่ถ้าเอากระสุนไปก็มีมีเพิ่มความหวังไงดีกว่าไม่มีกระสุนอ่าพูดถึงซีซั่นสามกันบ้างมันก็ต่อจากซีซั่นสองแบบต่อต่อเลยอ่ะคือจบซีซั่นสองปุ๊บก็เป็นซีนในซีซั่นสามต่อแล้วก็มีย้อนกันไปมาแบบมันจะแบ่งการเล่าเรื่องเป็นสามอันก็คือมีพระเอกมีตำรวจ หรือว่าน้องของไอไอชื่ออะไรนะฟอนต์แมนเนาะที่เป็นตัวร้ายหลักกับไอชื่ออะไรนะ ทหารอะ ทหารเป็นที่เป็นผู้หญิงหนีมาจากเกาหลีเหนือ มาเป็นมาเป็นกาดอะเพื่อตอนแรกทำงานในสวนสนุกแล้วก็เห็นว่า คนที่มาสวนสนุกคนหนึ่งมีลูกแล้วเข้าร่วมเกมด้วยก็เลยอยากจะช่วยก็น้ำใจก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ อะไรทำไม่ได้ก็อย่าฝืนเหมือนเรื่องนี้ฝืนเยอะมากแบบสถานการณ์อันนี้มีบ่อยมากคือตัวละครเราได้ปืนใช่ไหมแล้วก็ยิงเล็งไปที่เอ่อ ใครคนหนึ่งแล้วกันเพื่อจะจี้ข้อมูลแบบแต่ว่าเวลาจี้เสร็จปุ๊บผมรู้สึกว่าถ้าเขายิงไปเลยอ่ะปัญหามันจบแต่ซีนในเรื่องนี้จะชอบแบบหยิบปืนมาแล้วก็แบบทำไมทำไมทำไปทำไมแบบ ไร้สาระโอเค <laughs> แต่มันก็เป็นซีรีส์ดราม่านะเกาหลีน่าจะชอบอย่างนี้อยู่แล้วก็แบบให้คนเขามีบทพูดกันมาแสดงกันจ่ายเงินไปแล้วอ่ะต้องใช้ตัว ใช้ค่าตัวให้คุ้มๆหน่อยแต่พอเรามาดูแบบนี้ก็แบบ ไร้สาระ โดยโดยเฉพาะสปอยสาม สอง หนึ่งโดยเฉพาะไอ้น้องของฟอนต์แมนอ่ะที่เขาเป็นตำรวจอ่ะ ทั้งเรื่องแทบไม่ได้อะไรเลยจนกระทั่งมาที่เกาะเจอพี่อีกรอบนึงพี่แม่งถือเด็กอยู่เด็กแม่งชนะอ่าอันนั้นเดี๋ยวพูดอีกอันนึงกันแต่พูดถึงไอ้น้องน้องไอ้ฟอนต์แมนก่อนทั้งทั้งสามซีซั่นมาหาเกาะจนเจอด้วยคนเดียวอ่าคนอื่นเขา ดองเกือบหมดแล้ว มาที่เกาะเจอพี่ตัวเองเล็งปืนไปทำไม ทำไมทำไปทำไม ผมผมยิงแหละ มันต้องได้หน่อยปะเสียเวลามาขนาดนี้แบบ แล้วก็พูดถึงเด็ก อืม มันมันค่อนข้างทำให้เป็นเรื่องโรแมนติกนะก็คือการช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งอนาคตของเด็กคนหนึ่งมีค่ามากกว่าชีวิตหลายอันเอ่อหลายอันหลายชีวิตอะไรเพราะว่าในสถานการณ์จริงเด็กก็คงต้องขี้ไปนานแล้วแหละแต่เนื่องจากเป็นซีรีส์นะอย่างที่บอกมันฝืนมันฝืนหลายอย่างแบบเราต้องการจะถ่ายทอด message นี้ เพื่อความ mass เพื่อความซึ้งแต่เราก็รู้สึกว่าเราต้องฝืนเพื่อไปถึงถึงจุดนั้นได้แต่เขาเขียนสนุกจริงแบบเน้นแบบให้คาดให้ให้คาดเดาไม่ถึงด้วย ก็มีคาดเดาได้บ้างไม่ได้บ้างแต่โดยรวมมันสนุกมากผมดูเรื่อยๆเลยนะแบบดูทีเดียว มันออกมาเมื่อวานผมดู จบเมื่อกี้ก็คือ ไม่ถึงวันอะเกือบดูข้ามข้ามคืนแล้วดีว่ายังไงง่วงก็ต้องนอนนะนะ คลิปนี้อาจจะปล่อยออกไปอาจจะปล่อยช้าหน่อยแต่รู้สึกว่าถ้ามันมีซีซั่นต่อไปก็คงไม่แปลกใจอ่ะเพราะว่ามันฝืนได้ขนาดนี้แล้วอ่ะคุณคิดดูว่าคนคนหนึ่งจะกลับไปเล่นเกมเดิมที่ตัวเองได้ตังค์ขนาดนั้นแล้วความรู้สึกว่างเปล่าแล้วไงวะหลายคนก็คงรู้สึกว่างเปล่าอ่ะหลังจากเจอเหตุการณ์ที่มัน ร้ายแรงโหดร้าย เจอคนตายเป็นเป็นร้อย มันมีสี่ห้าหกคนใช่ไหมแต่มันก็ไม่มีเหตุผลที่คุณต้องกลับไปอ่ะ บางอย่างมันใหญ่เกินตัว เช่น คุณอาจจะมองว่าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศ คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโลก คุณอยากจะหยุดภัยธรรมชาติความรุนแรง แต่แม่งเกินตัว คุณคุณทำไม่ได้อ่ะ คุณลองมองวางแผนเป็นขั้นบันไดดิ มันมันจะไปยังไงอ่ะ คุณเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้มีอำนาจในรัฐอำนาจอะไรอ่ะ หรือเส้นสายที่มันสามารถไปถึงจุดนั้นได้ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะ
เออ แล้วก็มีเรื่องนึงผมเกือบลืม พระเอกเขามีลูกใช่ปะ เขาซีซั่นแรกทำไมเขาได้ตังค์ขนาดนั้นแล้วเขาไม่กลับไปหาลูกอ่ะ กลับไปเล่นเกมทำไม เนี่ย ถึงผมบอกไงว่ามันฝืน คือคนคนโง่ขนาดไหนเขาจะ เอา ไม่เอาเงินไปช่วยครอบครัวที่ตัวเองรักอ่ะ แล้วตอนสุดท้ายซีซั่นสาม spoil ฟอนต์แมนเอาตังค์พระเอกไปให้ลูก อ๋อ what เนี่ยผมถึงบอกไงคุณคิดนิดนึงมันไม่สมเหตุสมผลเลย กลับไปเล่นเกมทำไม มีแต่คำว่าฝืน
สวัสดีครับ นี่คือตัวผมจากอนาคตมาจากไหนไม่รู้ แต่ผมลืมพูดเรื่องนึงเลยจะมาเพิ่มคลิป พูดว่า วี ไอ พี เนี่ยแม่ง เอ่อ แย่มากตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วเนี่ย จนผมลืมเลยว่าต้องพูดถึงเรื่อง วี ไอ พี ที่แบบสำเนียงอังกฤษเหมือนกัน เอ่อ พวกฝรั่งที่เราได้ยินเวลาเราสอบอะที่มันมี listening test อะแล้วบอกว่า number one we are going to the park อะไรแบบนั้นน่ะ โดยเฉพาะ วี ไอ พี ผู้หญิงเนี่ย สำเนียงเหมือนออกมาจากตัวหนังสืออะนี่ไม่ใช่ตัวหนังสือเรียกว่าอะไรอะออกมาจากหนังสือ textbook ที่ผมอธิบายไปเมื่อข้างต้นน่ะ นี่คือเขาหยิบ อ่านักแสดงจากข้างทางมาเล่นแบบเร็วๆงั้นเหรอ หรือยังไง มันเหมือนเป็นภาพจำของเกาหลีที่มอง ฝรั่งว่า เอ่อพวกพูดอังกฤษอ่ะควรจะมี พูดสำพูดสำเนียงอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันมันไม่ใช่เลยอ่ะ <laughs> ผมมาแค่นี้แหละ เอ่อ วี ไอ พี ไม่ต้องมีก็ได้ หรือถ้าจะให้มีขึ้นมาเป็นแบบหน้าจอว่าเป็นแบบพวกเปหนักอะ อะไรประมาณนั้นก็พออะแบบซีน วี ไอ พี ทำหงุดหงิดมาก พอๆกับไอ้ล่องเรือหาสมบัติเพื่อโปรโมทวันพีซอะเออมาแค่นี้แหละ
ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือผู้กำกับเขาได้ตังค์เหมือนผมเห็นในเว็บอะไรสักอย่างที่มีสัมภาษณ์ว่า Netflix เขาจ่ายตังค์เป็นก้อนนะ แล้วผู้กำกับเขาเงินไม่พอก็เลยกลับไปทำ Squid Game ต่อ ก็เป็นสาเหตุของการฝืนครั้งนี้ แต่คนเป็นพ่อเราเขียนบทที่ดีกว่านี้เราไม่ได้หรอ ให้มันฟังขึ้นอะ
ถ้ามีซีซั่นต่อไปผมก็คงดูแหละ เขาเขียนบทสนุกดีก็คงดูแหละ มันมันทำ มันฝืนแต่มันทำตามวัตถุประสงค์ของมันแหละ ก็ Squid Game ซีซั่นสามสนุกมากครับ แต่ฝืนมาก ทุกคนคิดว่าไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างแล้วกัน มีเรื่องอะไรผมดูจบอีกก็จะมารีวิวสดๆอย่างเงี้ยแหละ แค่นี้แหละ บาย